สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ทำเลดีมากเลยนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะครับผม คลิปนี้เรามากันที่ภูเก็ตนะครับ เป็นที่ดินแปลงเล็กราคาถูกนะครับ ขนาดกำลังพอเหมาะ พิกัดที่ดินใกล้สวนน้ำบลูทรีแค่ สาม นาทีเองนะครับ ไปลากูน่าภูเก็ต สิบ นาที ห่างห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์ที่เปิดใหม่ หก นาทีเองนะครับผม ที่ดินเป็นโฉนดนะครับ แปลงสวยอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับผม มีชุมชนมีวิลล่าโครงการบ้านต่างๆรายล้อมเลยนะครับ ถนนสามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางครับผม เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอยู่อาศัย หรือสร้างวิลล่าขายก็เหมาะนะครับ ราคา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทครับผม พร้อมโอนให้ด้วยนะครับ หน้ากว้างถึง สิบเอ็ดจุดห้า เมตรเลยนะครับ และลึก สิบหก เมตรผม ตัวที่ดินติดถนนสองด้านนะครับ ในที่ดินมีต้นขนุนต้นกล้วยปลูกให้ด้วยนะครับผม สนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ไม่ผ่านนายหน้านะครับผม เจ้าของที่ดินขายเองนะครับ แปลงนี้ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าท่านใดยังไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับ หรือดูในคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไว้ในคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ